สวัสดีครับ
ใครหนุ่ยหนุ่ยชื่ออะไรหนู
แม่ล้วน หนูชื่อเต้ยนะครับ
อยู่หนุ่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่กรุงเทพมาก่อนนั่นเหรอ
เอ่อ ตอนเนี้ยหนูเป็นรายการมาจากกรุงเทพครับ รายการอีเต้ยอีจันครับแม่ล้วน
เออ
จ้ะ เป็นรายการที่ตามหาคนพลัดพรากจากกัน
โอ้
จ้ะ
ถึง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 แม่เจอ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 แม่เขายังอ่ะ
ยังไม่ได้เจอเลยครับผม ก็เลยจะ จะสอบถามดูก่อนว่า เอ่อ แม่ดวงพรเนี่ยสะดวกที่จะมาเจอที่ศาลาหมู่บ้านไหม หรือว่าจะ จะให้เต้ยเข้าไปหาที่บ้านได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออไม่ไม่ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวยายโทรไปแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านมันหนูมาหายังอ่ะ
หนูยังไป ไม่ได้ไปหาเลย อ่ะ หนูเข้าไปหาได้ใช่ไหมครับ
ได้แต่แต่แต่หนูหนูไอ้ชื่ออะไรหนูอะพ่อพ่อชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อ เดี๋ยวนะหนูอะเป็นพิธีกรรายการ
เขาเคยมีลูก
แต่ว่ามีลูกอะเขาขอให้หนูอะมาตามหาให้ก่อน
ว่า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 เขาเขาเขาบอกว่าเขาชื่ออะไรรู้ไหมพ่อแม่ฮะพ่อเขา
เขา เขาชื่อรัมครับผม ลูกชายเขาชื่อรัม
ฮะ ชื่อรำอ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ่ะ
นามสกุลสุวรรณนิ
เออเออเออนั่นแหละไปไปหาเขาที่บ้านนั่นลูกไปไป
ได้ แม่ล้วน แม่ล้วนรู้จักคน คนชื่อรัมเหรอครับผม
มันยายเคยเห็นตั้งเล็กๆทีนึงแล้วก็จากกันนานแล้วหลายปีแล้วจ้ะ
อ๋อ งั้นก็ถูกแล้วล่ะใช่ไหม งั้น งั้นแม่ล้วนก็รู้ว่าแม่ดวงพรเนี่ยมี เคยมีลูกชื่อน้องรัม
จ้ะ
อ๋อ โอเคอะ ถ้าได้ยินแบบนี้น้องก็สบายใจ งั้นเดี๋ยวน้อง น้องเข้าไปหาที่บ้านได้ไหมครับ ให้
ได้เองเขาบอกว่าเขามองเขารออยู่เมื่อเดี๋ยวยายโทรไปเขาบอกเขารออยู่
อ๋อ โอเคได้ครับเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่พาเต้ยไปหา
อ๋อครับครับ
เอ๊ะ ครับผมครับ
จ้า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 
พอพูดว่าลำก็ก็ก็รู้เลย
เอาล่ะผู้ใหญ่ สบายใจขึ้นมานิด รบกวนพ่อผู้ใหญ่หน่อยนะ
ครับครับ
พาเต้ยไปหาหน่อย เอาเป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า